วันนี้ครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะครับตอนนี้ นะครับนี่เราใช้น้ำยากระตุ้นการสร้างแก่นไม้กฤษณา หกเดือนครับตอนนี้หกเดือน เห็นไหมครับขึ้นเป็นเส้นมันจะเป็นเริ่มเป็นแผ่นแล้วนะครับยิ่งถากว้างลึกๆมันยิ่งเป็นแผ่น ขึ้นไปนะครับจะลงไปรากหกสิบ ขึ้นมานี่หกสิบนะครับอีกชั้นหนึ่ง เอาเมตรยี่สิบแล้วก็ใส่ชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ใช้ไปทั้งหมดสามร้อยถุงนะครับมีร้อยกว่าต้นนะครับ ทำไปสี่สิบต้นแล้วนะครับ ทำแค่สามชั้นมั่งสี่ชั้นมั่งนะครับ นี่นะครับถ้าเราอยากได้รากให้ทำถึง ห่างดินมาคืบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าของพอใจมากเห็นผมบอกโอ้มันลงดีดีใจนะครับ นะครับแล้วอีกสองปีแล้วก็ ลงน้ำมันดีแล้วเข้ามา ซื้อขายกันนะครับ จากเอกอาหารพืชครับสนใจโทรมาปรึกษากันได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เก้า สอง สาม เจ็ด ห้าครับสวัสดีครับ